สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์ของเรามีรถไถเข้ามาใหม่1คันนะคะ วันนี้จะมาในค่ายของคูโบต้านะคะคูโบต้า L4708 SP นะคะ หรือว่า L4708 Special นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็ผานพรวนตาช้างนะคะ 6x24 Heavy Plus นะคะ เราจะมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่นะคะคูโบต้า L4708 SP นะคะ สวยๆเลย เครื่องเดิมๆเลยนะคะ รอยมาร์กจากศูนย์ยังอยู่เลยนะคะเนี่ยนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ บริเวณที่นั่งคนขับนะคะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 931 ชั่วโมงนะคะ ยางหลังเป็นยางคู่ตัวนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นผานพวนนะคะ ผานพวนตาช้าง 6x24 นะคะ Heavy Plus นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ PTO ใช้งานน้อยมากเลยนะคะ สวยๆเลย เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ มองหารถไถไปใช้งานเนาะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ คูโบต้า L4708 SP นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ 445,000 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ สวยๆเลย ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่ 0910062972 นะคะ 0910062972 นะคะ ร้านว.เกษตรแทรกเตอร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ยางหน้าเป็นยางใหม่เนาะ ค่ะ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมนะคะ รอยเยิ้มไม่มีเลยนะคะ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมวิดีโอการทำงานของตัวรถกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ